นุ้ยได้ต้นมะกรูดมาใหม่นะคะ เพิ่งซื้อมาจากที่วัดไทยนะคะ ที่ งานวัดวันสงกรานต์นะคะ นี่ทุกคน กำลังออกดอกเลย กล้องนุ้ยไม่โฟกัสเลย นี่นะคะ ออกดอกแล้วนะคะ ต้นมะกรูดได้มาในราคา ทายซิทุกๆคนต้นละเท่าไหร่ ต้นนี้นะคะ สูงก็ สูงเกือบเท่านุ้ยนะคะ ประมาณ5 ฟีตนะคะ ประมาณ5 ฟีตเนาะ5 ฟีต ต้นนี้นะคะ ซื้อมาในราคา 60 ดอลลาร์ค่ะ 60 ดอลลาร์นะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็เอา 32 เข้าไปคูณ 60 นะคะ ก็จะเป็นราคาไทยนะคะ 60 ดอลลาร์นี้ก็ถือว่าราคาดีมากเลยนะคะ ทุกๆคน เพราะว่า นุ้ยไปงานวัดมาใช่ไหมคะ มันมีต้นเล็ก สูง ประมาณนี้เองทุกคน นี่สูงประมาณนี้ เล็กๆ สูงประมาณนี้ยังอ่อนๆนะคะ อีกต้นหนึ่งเนี่ยขาย 20 ดอลลาร์นะ ถือว่าคุ้มค่า เนี่ยนะคะ สูงประมาณ5 ฟีตได้ นุ้ย ก็เอามาไว้ที่หลังบ้านนะคะ เอามาไว้ที่บ้านหลังใหม่ก่อน นี่ตอนซื้อเขียนชื่อไว้ด้วยนะคะ กลัวมีคนมาเอาไป เขียนชื่อนุ้ย เขียนชื่อไว้ด้วย นี่นะคะ ก็เอามาไว้หลังบ้านเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศหลังบ้านนะ ทุกๆคน สวยงามนะ หลังบ้าน เดี๋ยวก็จะทำสวนเป็นสวนสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวให้สามีทำ เหมือนตั้งโต๊ะขึ้นมาสูงๆอะเนาะ แล้วก็วาง ถาด แล้วก็ปลูกพวกผัก พวกสมุนไพรนะคะ ใบกะเพราโหระพาพริกนะคะ ปลูกไม่ต้องเยอะ พอกิน จะได้ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาด Asian Market นะ นี่ดอกไม้ที่เจ้าของเก่าเขาปลูกไว้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้น กุหลาบเนาะ นี่นะคะ เขียวมากเลย สวยงาม นะคะ สวน อันนี้ก็เป็นหลังบ้านนะคะ สวนหลังบ้านค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนสวนหลังบ้านนุ้ย บรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้อะไรอะไรลงตัวนะคะ ทาสีบ้านเสร็จเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยก็จะพาดูบ้านเนาะ ตอนนี้ก็ ช่างทาสีบ้านนะคะ ก็ยังทาไม่เสร็จเนาะ เพราะว่าเขาเริ่มงานประมาณ วันเสาร์ที่ผ่านมา กำหนดเสร็จงานของเขาเนี่ยก็คือ2 week นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่า บ้านจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าสีเดิมเป็นสีคล้ายๆสีเปลือกไข่นะคะ แล้วก็ นุ้ยกับสามีก็คือตัดสินใจอยากได้บ้านนี้มันเป็นสีขาวนะคะ ภายในบ้านนะ ก็ต้องเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณมากเลย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ